สวัสดีชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ครูพีพยากรณ์ใช่แล้วก็จะพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์ได้รับชมรับฟังอีกเช่นเคยนะครับ ในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยยังคงสถิตอยู่ที่ราศีเมษนะ มีตำแหน่งเป็นมหาอุดนะครับ ในเรือนสุภาพของลัคนาทำให้เรื่องราวต่างๆของชีวิตของชาวลัคนาราศีสิงห์เองเนี่ยมีเรื่องราวของความก้าวหน้านะ มีเรื่องของการเดินทางไกลเกิดขึ้นได้ มีการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เกิดขึ้นได้ บางคนได้เดินทางไปวัดไปวาไปทำบุญนะครับ ในช่วงระยะนี้ เป็นคนที่อาจจะมีจังหวะที่เรียกว่ามีหน้ามีตาในวงสังคมพอสมควรในช่วงระยะนี้ มีคนให้ความนับถือ มีคนให้ความเชื่อถือกับเรื่องราวของชีวิตของชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงระยะนี้นะครับ ซึ่งดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีสิงห์เองเนี่ยก็จะอยู่ร่วมกับดาวพระราหู ดาวพระพฤหัสและก็ดาวพระพุธด้วยนะครับ พระราหูเองเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิคือเรื่องของคนรักคู่ครองอยู่แล้วนะ ก็ต้องมีเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องของราวของความรักเนี่ยเกิดขึ้นได้ เรื่องราวของครอบครัวนะครับ มามีส่วนเกี่ยวข้องนะ อาจจะมีการ ทำกิจกรรมร่วมกันนะ เดินทางไกลร่วมกันนะ ไปต่างถิ่นต่างแดนนะครับ หรือไปเข้าวัดเข้าวาทำบุญร่วมกันเกิดขึ้นได้ในช่วงระยะนี้ แล้วก็อยู่ร่วมกับดาวพระพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะเองและเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะนะครับ ตรงนี้อาจจะทำให้เรื่องราวของ การใช้ชีวิตเนี่ยมีเรื่องราวที่ต้อง เดินทางบ่อยนะ ไปต่างถิ่นต่างแดนนะ มีการทำงานอะไรที่เป็นประเภทแบบทำเป็นจ๊อบๆ ทำแล้วก็จบไปนะครับ ไม่ใช่งานที่แบบทำแล้วคาราคาซังเกิดขึ้นได้ในช่วงระยะนี้ นะครับ ได้พบเจอสิ่งใหม่ๆ ได้พบ กับเรื่องราวใหม่ๆเกิดขึ้นกับดวงชะตาอยู่เรื่อยๆนะครับ ในช่วงระยะนี้ของชาวลัคนาราศีสิงห์เอง แล้วก็ดาวพระพุธเองเนี่ยเป็นตัวแทนการเงิน แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภความสำเร็จด้วยนะ อยู่ร่วม ในราศีเมษนะ ทับดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีสิงห์ด้วยก็บ่งบอกว่าจะมีเรื่องราวที่จะนำมาเกี่ยวกับเรื่องของการได้มาของรายได้ เรื่องของความสำเร็จต่างๆเนี่ยมาถึงชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยได้ไม่ยากเย็นนักนะครับ ในช่วงระยะนี้นะครับ ซึ่งตัวแทนการเงินโดยตรงของชาวลัคนาราศีสิงห์เองเนี่ยตัวแทนการเงินเลยก็คือดาวพระพุธนะครับ พระพุธเองก็สถิตอยู่ที่ราศีเมษนะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมในต้นต้นเดือนเนี่ยดาวพุธอาจจะเดินวิปริตหน่อยนะ มีการเดินหน้า มีการถอยหลังกลับไปที่ราศีมีน แล้วก็มีการเดินหน้ากลับมาที่ราศีเมษนะครับ ในวันที่หกพฤษภาคมไปแล้ว ก็เรียกว่าก็จะเดินหน้าอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับ ตรงนี้ทำให้เรื่องราวของการเงินเนี่ยดาวพุธเองอยู่ที่ราศีเมษตลอดทั้งเดือน พฤษภาคมนะครับ อยู่เดือนสุภาลัคนาก็เรื่องของรายได้ค่อนข้างจะมีรายได้ที่ค่อนข้างดีนะ มีความต่อเนื่องเป็นอย่างดีในช่วงระยะนี้ รายได้ก็จะได้มาจาก การติดต่อสื่อสารทางไกลนะกับคนต่างถิ่นต่างแดนอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ สิ่งดีงามต่างๆนะ เรื่องราวของการได้มา จากรายได้ประเภทที่มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับบางคนอาจใช้เงินในการทำบุญทำทานนะท่องเที่ยวตรงตรงนี้หาความสุขของชีวิต เข้ามาถึงตัวเองก็มีความเป็นได้เช่นเดียวกันนะครับกับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับถือว่าเรื่องราวการเงินเนี่ยต้นเดือนก็ยังคงมีตำแหน่งที่ดีอยู่นะยังเป็นอนุเกษตรกับดาวพระอังคารที่สถิตที่ราศีมิถุนในเรือนลาภะด้วยนะครับเรื่องโชคลาภความสำเร็จเนี่ยเรียกว่าเข้ามาถึงตัวของชาวลัคนาราศีสิงห์อย่างแน่นอนในช่วงระยะเดือนพฤษภาคมนี้นะครับแต่ส่วนหนึ่งนะดาวประจำตัวของชาวราศีสิงห์เนี่ยจะมีการยกย้ายด้วยส่วนหนึ่งนะครับที่ราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่สิบห้าพฤษภาคมก็คือกลางเดือนไปแล้วนะตัวเองยกย้ายเข้าเรือนกรรมะก็มีเรื่องราวที่ต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของหน้าที่การงานมีการเปลี่ยนแปลงงานนะปรับปรุงงานยกย้ายงานหรือบางคนออกจากงานเปลี่ยนแปลงงานเกิดขึ้นได้นะครับในช่วงระยะนี้นะครับซึ่งตัวแทนการงานโดยตรงของชาวลัคนาราศีสิงห์เองเนี่ยนะครับ ตัวแทนการงานคือก็คือดาวพระศุกร์นะครับในช่วงต้นต้นเดือนยังสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภมีตำแหน่งเป็นเกษตรอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูก็งานยังคงมีความมั่นคงอยู่งานที่บางคนบางท่านของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยจะต้องเกี่ยวข้องเกี่ยวเรื่องของเทคโนโลยีนะ การปรับปรุงเครื่องมือสื่อสารนะคอมพิวเตอร์นะเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆหรือเครื่องมือ ไม้เครื่องมืออุปกรณ์ช่างต่างๆนะครับตรงนี้มีการที่จะต้องมีการอัปเดตมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นให้ให้ทำงานได้มีความลงตัวมากขึ้นนะครับของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับแต่พอหลังจากวันที่ สี่พฤษภาคมนะครับดาวตัวแทนการงานเนี่ยจะมีการยกย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนนะครับเข้าไปอยู่ร่วมกับดาวพระอังคารนะครับเรียกว่าเข้าสู่เรือนลาภะของลัคนาอยู่ร่วมกับดาวพระอังคารเป็นดาว คู่มิตรซึ่งกันและกันด้วยนะพระอังคารเจ้าเรือนสุภะแล้วก็เป็นดาว เจ้าเรือนพันธุด้วยก็คือเรื่องของญาติพี่น้องหลักทรัพย์ต่างๆนะเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะตรงเนี้ยจะมีแรงสนับสนุนเมื่อแรงผลักดันจากคนรอบๆข้างจากผู้หลักผู้ใหญ่นะจากเครือญาติญาติพี่น้องก็ตามนะครับหรือมีการ มีโอกาสที่มีการลงทุนร่วมหุ้นนะทำกิจการการงานเนี่ยมีความลงตัวได้เป็นอย่างดีเกิดความสำเร็จเกิดขึ้นกับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ได้ไม่ยากเย็นนักนะครับในช่วงระยะนี้ที่ดาวพระศุกร์เองเนี่ยยกย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนนะครับแต่พอหลังจากวันที่สิบพฤษภาคมเนี่ยพระอังคารจะมีการยกย้ายออกจากราศีมิถุนทำให้ดาวพระศุกร์นะดาวตัวแทนการงานโดยตรงของชาวลัคนาราศีสิงห์เองเนี่ยสถิตอยู่ที่ราศีมิถุนเพียงแค่หนึ่งดวงเท่านั้นนะครับแต่ก็ถือว่าอยู่ในเรือนที่ ให้เรื่องของความสำเร็จต่างๆเกิดขึ้นกับดวงชะตานะยังอยู่ในเรือนลาภะของลัคนาของชาวลัคนาราศีสิงห์เองงานยังคงมีความชัดเจนมีความโดดเด่นพอสมควรนะครับพอไปปลายเดือนดาวพระศุกร์ยกย้ายอีกหนึ่งครั้งเข้าสู่ราศีกรกฎก็ไปอยู่ร่วมกับดาวพระอังคารอีกเช่นเคย แต่อยู่ในเรือนวินาศของลัคนานะครับมีตำแหน่งเป็น ราชาโชคด้วยนะอยู่กับพระอังคารเป็นคู่มิตรด้วย มีงานที่ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยจะมีเรื่องราวของความสำเร็จนะต่างๆเกิดขึ้นได้นะ อย่างไม่ทันจะคาดคิดนะครับตรงนี้สามารถที่จะผลักดันเรื่องราวต่างๆเนี่ยไปทางที่ดีได้ใครที่ทำงานอยู่เบื้องหลังนะหรือทำงานที่ต้องมีการติดต่อสื่อสารกับคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนหรือทำงานแบบไม่เปิดเผยนะเรียกว่าจะให้คุณกับดวงชะตาอย่างโดดเด่นเลยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงระยะนี้นะครับส่วนเรื่องราวของสุขภาพโดยตรงของชาวลัคนาราศีสิงห์นะดาวประจำตัวเองมีตำแหน่งที่โดดเด่นที่ราศีเมษนะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกเลยนะครับแต่พอหลังจากวันที่สิบห้าพฤษภาคมไปแล้วเนี่ยดาวพระอาทิตย์มีการยกย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภนะจะไปอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูนะในเรือนกัมมะ ตรงนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ชาวลัคนาราศีสิงห์เองอาจจะต้องระมัดระวังนะเรื่องราวของอ่าอุบัติเหตุนะครับหรือการเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยเกิดขึ้นได้ในช่วงระยะนี้นะครับอาจจะเป็นอุบัติเหตุที่ไม่ได้ รุนแรงอะไรมากมายนักแต่ก็ต้องควรที่ต้องระมัดระวังตัวเอง save ตัวเองเส้นในเรื่องของการทำงานนะครับอาจจะมีเลือดตกยางออกเกิดขึ้นได้ในความประมาทของตัวเองในการทำงานของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับตรงนี้ครูพีฝากไว้ให้คอยนะระมัดระวังเรื่องราวตรงนี้ไว้สักนิดหนึ่งนะครับส่วนเรื่องราวของความรักชีวิตครอบครัวของชาวลัคนาราศีสิงห์เองเนี่ยตัวแทนความรักครอบครัวก็คือดาวพระราหูนะครับดาวพระราหูเองก็เรียกว่า สถิตอยู่ที่ราศีเมษนะอยู่ในเรือนสุภะของลัคนา ยังอยู่ในเรือนภพที่ดีนะครับมีตำแหน่งเป็นเทวีโชคด้วยอยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์ดาวจำทองชาวลัคนาราศีสิงห์เองซึ่งมีตำแหน่งเป็นมหาอุดในช่วงครึ่งเดือนแรกก็เรียกว่าเรื่องราวความรักนั้นก็ค่อนข้างจะมีความลงตัวอยู่พอสมควร มีเรื่องราวที่สานสัมพันธ์ เรื่องราวของความรัก ไปในทางที่ดีขึ้น นะครับแต่เรื่องความชัดเจนตรงนี้อาจจะต้องดูกันเป็น รายบุคคลไปนะครับด้วยความที่ดาวพระเสาร์เองตอนนี้สถิตอยู่ที่ราศีกุมนะเล็งลัคนาของชาวลัคนาราศีสิงห์อยู่ นะครับมีตำแหน่งเป็นพินทุบาทนะตามหลักของโหราศาสตร์อาจจะมีเรื่องราวที่เรื่องราวความรักอาจจะไม่ค่อยมีความลงตัวมีความชัดเจนนะใครที่อาจจะมีเรื่องราวความรักที่ลงตัวจริงๆชัดเจนจริงๆเนี่ยองค์ประกอบยังมีอีกในหลายๆส่วนในหลายๆอย่างด้วยกันแต่ตรงนี้เป็นการพยากรณ์โดยรวมกว้างๆนะครับอาจจะต้องเผื่อใจไว้นะสักนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องราวของความรักที่อาจจะเกิดความผิดหวังความเสียใจได้นะเกี่ยวกับเรื่องราวของปัญหาต่างๆของชีวิตนะครับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยเรื่องราวความรักนะครูพีเชื่อว่าสามารถที่จะผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้อย่างแน่นอนนะช่วงนี้เนี่ยมีเรื่องราวที่เรื่องความรักยังอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะครับยังประคับประคองเรื่องต่างๆเนี่ยไปในทางที่ดีได้มีการสนับสนุนกันนะเรื่องของความสำเร็จเรื่องของเงินต่างๆเรื่องของอ่าการทำงานเรื่องของการขยับขยายนะครับครอบครัว หรือการปรับปรุงที่อยู่อาศัยก็แล้วแต่นะสำหรับชาวราศีสิงห์เนี่ยเป็นช่วงวันที่ดีสำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับส่วนคนโสดนะคนโสดมีเรื่องราวที่เรียกว่า จะได้นะพบเจอกับคนถูกใจแน่นอนนะเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนคนทางไกลนะต่างชาติต่างภาษาก็มีความเป็นไปได้ค่อนข้างจะเยอะนะครับในช่วงระยะนี้เรียกว่าเรื่องราวความรักเนี่ยมีการเริ่มต้นที่อาจจะ เรียกว่าดีในระดับหนึ่งเลย นะครับด้วยความที่ดาวพฤหัสเองเนี่ยก็จรเข้ามาที่ราศีเมษนะอยู่ร่วมกับดาวตัวของชาวราศีสิงห์ในครึ่งเดือนแรกแม้ว่าครึ่งเดือนหลังเนี่ยดาวพระอาทิตย์ไม่อยู่ที่ราศีเมษแล้วก็ตามแต่พระฤหัสมีตำแหน่งเป็นราชาโชคนะอยู่ร่วมกับดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนคนละคู่ครองนะก็มีโอกาสที่ทำให้ชาวราศีสิงห์เนี่ยสามารถที่จะสานสัมพันธ์เรื่องราวของความรักเนี่ยไปในทางที่ดีได้อย่างแน่นอนนะครับอาจจะติดความเป็นพินทุบาทอยู่บ้างอาจจะมีความติดขัดในบางเรื่องบางอย่างบางครั้งบางเวลาบ้างในแต่ละจังหวะของชีวิตนะครับแต่ก็สามารถที่จะ คอยที่จะ ประสานสัมพันธ์นะกันไปได้ในระยะนี้นะครับของชาวลัคนาราศีสิงห์เองนะครับตรงนี้เป็นคำพยากรณ์โดยรวมกว้างๆของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ ครูพีพยากรณ์ตามลักษณะของดาวที่โคจรณตอนนี้นะไม่ได้ไปกระทบกับพื้นดวงเดิมของคนใดคนหนึ่งนะครับตรงนี้ก็รับชมรับฟังไว้เป็นการแนะนำการใช้ชีวิตในการดำเนินชีวิตแล้วกันนะครับว่าตรงไหนดีไม่ดีอย่างไรไม่ดีก็เตรียมตั้งรับเอาไว้นะครับตรงไหนที่ดีก็เตรียมตั้งรับแล้วกันอย่านั่งนั่งนอนๆนะชีวิตคนเราต้องทำนะต้องอดทนต้องต่อสู้ถึงจะได้ทุกสิ่งทุกๆอย่างมาเป็นของตัวเราเองนะครับตรงนี้ครูพีฝากเอาไว้นะครับใครที่เข้ามารับชมรับฟังใหม่อย่าลืมกดติดตามครูพีไว้นะครับจะได้มาอัปเดตรับชมรับฟังเรื่องราวต่างๆไปพร้อมๆกันขอบคุณนะครับที่ยังติดตามรับชมรับฟังครูพีมาถึงณตอนนี้อีกเช่นเคยสวัสดีครับ